แม่เบน
ไม่เขาไม่ได้เอามาเขาลืมมา ลืม ก็เบาแต่ว่าไม่
ไม่อยู่ไม่ได้เออ
มีแววเด็บเบนกันนังขมอบอยู่นี่
หอมแป๊บ
ก็มีดับรถนะ
อยู่
ดาวคือพี่ดาวคุณรักไหวป๊า
คือว่าเราไปตรงง้อยก่อน
เบน
ข้าว
มาแล้วแม่ มากินข้าว
กินสาหร่าย ภาษาวีแต่เขาไปกินไก่ย่างเชื่อไก่ย่างไม่เยอะไม่มากไม่เยอะไม่เยอะไก่ย่าง ไก่จะเนื้อกินมามามาไปหิวเลยไปใหญ่ ไอ้น้อยโอ้ยไปกินแกงต้นไม้ไปแล้วกันเลย แง แง ลอยลอยลาม มาซะ พี่ดาวไปมาเซ็ง ไม่ยังบาดเปลี่ยนสุดแล้ว
รีบ เราเฝ้า
รับรถนะลูกพี่เอ้ย
เอา กินข้าวเด้อกินข้าวกับกินแล้ว
เออ
เอาเลยกินไป
รับรถแน่มันเสียงดังเขาก็ไม่ได้พร้อมอยู่เขาไม่ได้มาอยู่
เอาเจ้าไปกินข้าวก่อนบอก
กินแล้วกินแล้วไก่
เขาแค่จะไปไม่ได้กินเลยเขาจะไป
ไปไปนะเอาเขากินข้าวแล้วบ่
พูดไปแน่
เอาแดงกินข้าวแล้วบ่
เขาจะไปน่ะ
บางแนงแจ็คมันอยู่ใส่เดี๋ยวบางแนงนะ
จะรับคนอื่นเขามาพอกันสักก้อนจังไป
อย่าพึ่งอย่าเฝ้าหลาย
ลุงยังไม่ได้นะ ค่อยสีเทศนี่ก่อน
เออเท่กับพ่อได้สีโอ้
ค่อยสีเทศก่อนนี่
สวัสดีค่ะ
เฝ้า
สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตน Channel นะคะทุกคน แล้วก็ฝากไทเกอร์โอมแล้วก็มันโอม Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็ มากกอกซื้อเนื้อไปฝาก พ่อป้าก็คือสองโลเป็นเนื้อลาบแล้วก็เนื้อย่างทุกคน อย่างละโล ก็ ให้กับทีม ให้กับทีม แซ่บสาบเออทีมยัง
ทีมก็จะอยู่ใส่
กกแดง
มักมวน
เป็นทีมเบิร์ดมันมันมัน
มักมวนลุงว่าตั้งซื้อแล้วมักมวน
มันไปเบิร์ดระบอกมักมวนอ่ะมันเป็นคนไปคนบ้านเราไประบอก
ไปหมดแล้วได้
ไปเบิร์ดแล้วทีมมักมวน
มักมวน
แต่พอพี่นั่งอยู่เฮือนอยู่
ผู้พี่ว่าถ้าถ้าเกินบ่ายสองนะ ไม่ได้ได้เราไม่ได้ไปเราอะ
ไม่ได้ไป ไปเล่นพิเศษได้หรอ
อ๋อเป็นพิเศษ
เราเราไปเรียนพิเศษ
ไปจังว่าแล้วบ่ายโมงแล้วยังว่า
มีอันนั้น
ท่านอยู่บอก
อีกครับครับ
เป็นค่ะ
มีอะไรบักแนงเด้บักแนงฝั่ง
จากเพื่อผ่าเพื่อขึ้นขึ้นเป็นหมู่ตรงว่าอันนี้
เป็นโม่เป็นโม่แล้ว
เงินเป็นเพื่อนโอ้
เป็นโม่
เป็นหกไปซะ
อยากพาบ่อยากเว้า
อะไรบ่เอมาบ่เอละวัน
บอยอยากขาดกัน
โอ้บรรยางหอดอยู่เลย
ฟาดไว้แล้วบ่ มันเบิดแห้งมาสิยาอีเลยบอก
ปานไว้ละบ่นี่ ย่างอันเดียวก็เป็นตาเด็ดแล้ว
ฮัลโหล
ต้องยางต่ำกันเป็น
จะอยู่ใส่หก
ไอ้หกอยู่มอง
อัน ลุงเราขึ้นทำนะพาลุงขึ้นทำเนี่ยเด้อ
แล้วใส่
ลุงพล
อยู่มอง
มา
ออกเหล็ก
เอาอยู่วัด
โอ้ยมา มาเฮือนข่อยนี่
ไปหับอยู่คุณก็ได้
มองออกเหล็ก
ไปหับอยู่หน้าวัดก็ได้
ยาสีฟัน
แล้วเก็บ
เอ
เทศก่อน
ไปไปซื้อมาใหม่ เออซื้อตัวของเจ้ามันลืมแต่ว่าจะประดูเนี่ยว่าเมื่อบุญก็
แซ่บ
ตัวเอาอีปวดเอาเมื่อวันนี้มีพอมันเบิด
แต่ว่าตายก็จะไล่
ฮะ
ตายก็จะไล่จนมันแสบ
ก็เลยว่าแซ่บ
อันได้แซ่บ
มันแม่นหิวบ่เนาะ
แสบเบิด
เพราะว่าหิวจนมือสั่นแล้ว หิวแล้วมาเบิ่งดูมันแม่นกี่โต๊ะบอก
จะใครต่อ
แกงจังมือแล้วนี่
เดี๋ยวเก็บมือโผล่ได้เลยบอก
นี่เอาเปิดสิ
บอก
แกงแกงจังมือแล้วนี่
หืม
แกงจังมือแล้ว
หอก็แกง
บอก
ตั้งแต่น้องแม่ออกหอก็แกงนี่แหละ
หน่อไม้มักแนงเอาลงมาแต่ปุหล
เอามันคือ นี่ไม่เธอไม่เป็น
ว้าวคือของสูงแล้ว
มันได้แล้วนะได้แล้วไป มันระบุ
ทั้งปุหลเครื่องทุกกระปาด
อันลูกสาวหมอแก้วอัน ลูกสาวลูกสาวอันหมอแก้วเราถูลุง
ไปกี้กับไปเอาหุ่นแล้ว ล่องหวย
เรา
แม่
แล้ว
ว่าลุงพลบ่เราว่า ลุง
อ้าไปเฮ็ดน้ำ
มักมักแนงมันเฮ็ดแล้ว
ลุงพลบ่เนี่ย
ประจาน
ล่ะบ่
นะพอเราว่าเอออ้าเรานาเราคือยังเด็กแท้วะ
เออมันว่ามันเฮาไปเบิ่งอันนั้น
ไป
มีแซวมีแซวลูกสาวหมอแก้วว่าพี่เราว่าจะป้าเราว่า
เธอถ้ามันเจ้าเห็นมันแล้วเธอมันละมานะเด้อ พอดีมันมันละพาลุงขึ้นผู้
อันเราถามว่าอันลุงพลบ่เนี่ยนะเออหน้าเราคือยังเด็กแท้
แกงน้ำไม้ยังแซ่บ
อ๋อมันหายบ่
แม่แม่มาได้นั่งขายของเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
บ้านหมอแก้ว
เออถ้าค่อยโทรหามันดีกว่า
ลูกสาวแล้วนั่งหน้าเคาน์เตอร์ครับแทนแล้ว
เมื่อวานนี่เด้ยายหน่อยถาม
ความจ่อยๆน่ะบ่
ลุงพลอายุจักปี สงสัยคนฝันเห็นบ่
มันผ่อนถึงไหน
ทำไมไม่บอก
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
เออเมื่อวานนี่เราถามข่อย
ทำไมไม่พูดล่ะคะตอนวันพุธนั่น
ข่อยว่า
เอาวันพุธเลขออกบ่
บ่สี่สิบเจ็ดก็สี่สิบแปดนี่ละข่อยว่า
ป๊อดไปอีกก็ฝุ่นแล้วเราถามไม่ดี
กดน้ำเก้า
เพราะพี่บาทห้าสิบปีนี้ไง
กดน้ำเก้า
ลุงพลจะต้องสี่สิบเก้า
มีข้าวย่างห้าสิบ ที่หาเลยกะ ห้าสิบ
อด
บ่
อ่ะพี่แค่นี้บอกคนหนึ่งเอาถ้าเอาแกงน้ำใหม่ไปทาหาเท่าแกงต่อมันนะพี่เนาะ
ต่อไปยังแกงน้ำมันแซ่บ
อันนี้ได้กับสมตำจะขาดเด้อเท่าบ้านก็ต้องกันซี่แล้วนี่เอ
เอ้ยเนาะ
อ
แน่ซ้อนค่อยเดียวบัดนี้
นี่ดิ
นี่ซ้อนกันกันถือเอาได้เนี่ย
เอากันนั่นนี่เนี่ยหมุนจี้เลยถือแล้วอยู่หันละโอ้ยเนาะ
การถือซ้อนกันอยู่
ซ้ำนี่ก็ลงแล้ว
ซ้อนกันถือพอดี
เองคือเนี่ย
โผยหน่อยเด้
ไอ้ดาวบอกเมื่อกี้นะ
หมุนน้อยเดียวนะครับ
โซ่โผยหน่อยพร้อม
เขามีอยู่
มีอยู่
เข้าไปเถอะ
เข้าเมือง
บ่
ขายยาเมื่อไหร่เข้าเมืองทุกทีบอก
หายากมีอะไรก็เข้าเมืองตลอด
ไปจ่ายงวดรถ แจงหมดรถมานะเตย
ก็ ก็เบ้นได้หรอ
เอาเก้าอี้มา
กินเลย
พอเบนเด้
ก็เบ้นเหรอข้าวอ่ะ
พ่อเบนก็ธุระ เตางอย
อืม
เอาก็เพื่อพ่อเดี๋ยวไปจะตะง่อยเลย
แวะเยี่ยมมันนั้นพร้อม
เออ
ลูกน้องสร้างเบิร์ด
เออยังมีฮอตโรงพยาบาลบ่
ย่างเด้อเฮาเผลอ
ไปสร้างบอสเลย
เอาสร้างเบิร์ดก็
ตามปักเต
นะพวกกินข้าว วิสกี้สี่ศูนย์ละ
มากินข้าวเถอะก่อน
มากินข้าวกันโถ
เฮ็ดฟางค่อยได้นะสี่ดอก
ว่าซีกับนี้แกงก็สิ ทำไมว่ามึงอยากมาแกงให้ฟังซีดอก
พอดีแหละไปพุ่น
มันโป่งละสี่ดอก
บ่มีคนกินทั้งพุ่นนะให้ฟังเออ
เพิ่งนะ เอาหลายบ่
โอ้ย เป็นตาแซ่บเถอะได้
บ่ออกบ่มีคนกิน
เป็นสีดอก
เบรกไว้
มันหลายคลิปเลย
ยัง ยังว่าปุใหม่
ตะแดดมาแล้ว
อีน้อยบอกอ๋ออีปลาซอ
ปลาซอน้อย
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งจะปลาโซมาเด้อ คอยจะเบิ่งเลย แกเอาแต่ปลาโซ
คือป่ะ
รูปบังนัดก็คือปลาโซอย่างวะ โต๊ะกลุ่มว่าอันนี้นะเธอ
เออ บางแดงได้อยู่หันใดอันนั้นได้ถาดหนึ่งก็เลยแกงแล้วเอามา เจาะมาให้เขาหน่อยนึงมานะแต่เขาซื้ออันนี้ซื้อของโผอีแหละ ได้บางโหลคน
มาหกมากินข้าวมา
มามาแล้วมาแล้วกินข้าวแล้ว
เรียบร้อย เอา เขากัน นี่แบบปท
อืมเรียกเบิ่งแบบนั้นปลาโซมา
อ๋อหวายอ้วนมาก
เยอะมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ มันเพิ่งละ
เออ
ก็ไอ้มิวเหรอ
หมิวเนอะหมิวไม่ได้นาแบบนี้
อืม ปลาโซอยู่
มันมันขาว
เออ
บางแดงมันขาว
ไอ้มิวก็หนาที่เหรอมิว
บ้า
นี่มาเบิ่งแม่แม่เบิ่งนี่ปลาโซ
หนักไปหนาสิ
มิวผสมกับหนักเนาะ
อ่ามาทำปลา
อืม
เป็นนอกกินมันแนมจะได้
อืม
มิวก็หนักเลยเนาะ
งั้นได้ป้าน่ะขมำกู
พ่อหนักเนาะ
ขมำกูโจร
แม่มิวพ่อหนักอยู่ก็คือไผก็คือผม
เจ้าเอาอยู่บ่มีแม่บ่คือปลาโซ
ยายซอ
ยายซ้อลุง
นี่มันบ่คือจะโชว์มันลูก
อืม
ร้านยายโซ
มันบอยมีมันแพงกันเรากันเราน่ะ
โอ้
ยายน้อง
ย เมื่อเช้านะอุ้มพี่อุ้มหน่อยนะเผื่อเขาอุ้ม
กระปะ
เออ
อุ้มเปิ้ลมีแพ้หนู
โอ้ไม่ได้เอานมมาฝากเลย
อุ้มมีแพ้น้อง
อืม
ไม่ได้เอานมมาฝากเลย
ไม่เป็นไรค่ะหนูกินยังไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ร้อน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 
เอ้ยไปลงเล่นบอกเอ้ยนะ
เออโรงเรียน
โอ้บ้านนี่มันมาอะไรแล้ววะ
หรือว่า
เลี้ยหน้าเลี้ยหลังอยู่
บินบินบิน
เอาแม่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 
อยากตั้งเติมเกินอะไร
ผักหวาน
เก่ง
นั่น
อืม
แท้ใดส่งลูกส่ง
เดี๋ยวบ่
นั่น
หลานไปโรงเรียนสามคนผู้
เอาเลย คุยกันรู้เรื่องเลย
เออ ผู้หนึงก็ขึ้นรถผู้หนึงก็ไปนั่นมองนั้นผู้หนึงก็ท่าอยู่รถเข็นผู้ โอ้ยสุดยอดขนาด
ชีวิตแม่ลูกอ่อน
เออ
อืม
แม่ลูกอ่อนสำเทา เนาะ
นะ
เขาเขาเรียกว่าเพอนะ
อันนี้ต้อง ต้องให้กำลังใจนะคะ
อ่า
เป็น
แม่พีมากๆ
ลาน ลานลานได้ลูกวัดแม่นเฮาคุณทุยะบ่
อ่า
เป็นเป็นทุกคน เป่ามาเป็นทุกคน
เอลมีเอาซอยพัดจะดูเอา
เนาะ
เอาเอา
เลิกอ่ะ
เป่ามาเป็นทุกคนนะเนาะ
อย่าให้ว่ะแล้วนะ
จะยอม
เอลมีเอาซอยพัดจะดูมันมาดู
เออ
คนจะยอมไม่ได้จ้างเงินเลยนะ
พ่อแม่เขาก็ไปเฮ็ดงาน
เออมันก็ โอ้มันก็มันก็นอกมันก็มีคือเนอกคำผู้ชายแล้วก็เลี้ยงลูกก็มีถนัดก็รอดแล้ว
อืม
เออก็เฮาได้เลี้ยงก็เลยไปสร้างเขา
อืม
ไม่เบ้น
ย้าย
ไม่เบ้นก็อีกบ่เฮิงไม่เบ้นอะไร
โทรศัพท์ ว่า
จักปีแล้วไอ้เบ้นปีนี้
สิบหกแล้วค่ะ
โอ้ไปเลย
โทรศัพท์
สิบหกอ่ะ
ไปเลย
บ้าอีกบ่เกินห้าปีปะ
ฮะ
เนาะ
เพิ่อยี่สิบเอ็ดปีอาจจะมีผู้
ไม่เอาไม่เอาไม่
เท้าอยู่
บ่าวแล้ว
เอาไม่เอา
แล้ว
เอา
ไม่เอาหนูจับไม่ได้
อีกบ่เกินห้าปีเพิ่อๆก็เบ้นก็ยี่สิบเอ็ดแล้วก็
อ่า
มีผู้บ่าวจีบแล้ว
เอาอยู่แต่โอไว้ ไป
รับลูก
ไปอยู่แต่โอเลย
คือกับ
ไป
สิบหกบ่ได้แล้วสิบหก
แม่มองข้าวอยู่ไอ้ตรงข้างตู้เอาลุงเดินข้างหน้าสิ
ที่บวกกับบักแนงน่ะดิ
เป็นไงบ้างอ่ะ กระเป๋าไปบ้าง
อืม
โอเคครับลูก
เจ้าจ้า
แม่มาเหรอ
บอกเขาอุ้มมันให้ นานมานะ
ไปแล้ว
ไปถึงแล้ว
อืมเริ่มแล้ว
ไม่ พูดพี่เหรอ
ให้แล้วจักหน่อยบ่อยากอยู่นำ
ไม่เกี่ยวเปล่า
ร้อนเนาะแม่
แต่เห็นบ้านยางแล้วค่ะที่
ร้อน
ไปเปล่าหนู
ร้อนดอก
เออมันขี้หอน
ไม่ร้อนอันนี้นะ
ครับครับครับ
อากาศมันร้อนอึ๊บ
เอ้าแสดงว่าค่อยไล่ตาเนาะค่อยคือว่าจะขี่รถตู้มา
รถมีแล้วเห็นสูง
บ่ได้รถกระบะ
ก็นั่ง
เอาตู้เย็นมาซ่อมพร้อมเลยเอากระบะมา
ลุงโบอ่ะ
ตู้เย็นไปเลยอีกละ
ตู้แซ่เนี่ยอะไรกาแฟ
ว่า
เซ่
ทำไมพี่เปิดตู้พันแบบนี้เปิดตู้มัน
แต่เสียจัง มันเสียได้ง่าย ร้านกาแฟมา
แม่บอกคอมมัน
ง่ายร้านกาแฟมาน่ะมัน
อืม
ก็ยังเย็นอยู่เลย
มันคอมมันอันนั้น
เย็นอยู่แล้วก็สองสามมื้อก่อนสิเปิดร้านกาแฟบัด มึงมืดท่วงตู้เย็นเจ้ามันคือบ่เย็นมันซั่นน่ะ
อืม
ว่าพัดลมก็เป่าอยู่
ถูกไปเลย
มาดูเฮ้ยมายุบเพิ่นเนี่ยเฮ้ย
ที่เลย
คอยตั้งใต้มันบ่พัดลมมันคอยเย็นบ่เลยหมุน
ฮะ เอออยู่ฮันอยู่บอกว่า พระเอกก็โทรหาไปบ้านยังไง
หืมหืมที่เลยฮ้อนบ่
แม่ข้าวมันเย็นมากแล้ว
ฮ้อนบ่อ่ะฮ้อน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 โอ้ย
แต่ว่า ไป
เออนั่งอยู่พัดลมเหรออีนาง
เย็น เย็น
เออมันไปมันเย็นไทยแล้วนะ
เออนั่งอยู่เก้าอี้
ขับไปซื้อก๋วยเตี๋ยวทำไม
เย็น เย็น
มันมันอยู่บ่
อึ๊บ
ล็อก ล็อกเลยล็อกล็อกหน้าพัดลมมันเพิ่นเย็นโลด
กู้กู้เขาไปนั้น กู้เขาไป
โอ้
สัมมนา
ยเย็นแน่
ไปเรียนออนไลน์อยู่
ย้ำไปอีก
เย็นแน่
แม่ว่า
ย้ำมาอี
เย็นแน่
มันมานั่งเลยว่ามันเรียนออนไลน์แม่
ย้ำมาพี่
เย็นแห้งโพด
มันเพอโพด
อ๋อได้แล้ว
เอานี่
ผมจนเปิด มันเย็นแน่
แต่ซอสีมันมากันไปวะ
อ่ะลงมาพี่ก็ได้เฮ้ยมาพี่
มันสอบมาห้อง
เก็บไว้อยู่บ่
นี่
ใครต่อเก็บไว้อยู่บ่
ไอ้ลงตามตามมันเอารถ
จะไปฝากอีโบ
ต้องได้โดดเออกัน
เก็บไว้อยู่บ่ซื้อเอา
ตลาดใบพาดก็อึดไม่ได้ชื่อ
เอา
เย็นแห้งเนาะ
ถามคนในบ้านเขาก็ได้บ่นั่นก็ให้เงินเขาว่านี่อะไร
เมื่อกี้นี่เย็นแห้งเลย อึ๊บ
ไปหอดตลาดก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
เออผลไปที่เลยเหรอคะ
ไปเฮือนนี่ดาว
เออเห็นเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามอิสระ
นี่ก็ซื้อของในบ้านเขานี่เราซื้อตลาด
จะรู้จะเดินไปกันแล้ว
ก็เขามีรายได้เนาะอืม
อืมยกปะเดียวไปเลย ยกปะไปเลย
อืมที่นี่ซื้อในบ้านเขานี่
แน่ไปเยอะ
หอดตลาดแล้วก็ใส่ยังเนี่ย
และ
ลุงจะไปข้างบอกกันเลยครับ
ถือเงินมาห้าสิบบาท
เนอะไปทางเลย
ย่างไหนมันสี่เดือนป้า
ไปทางเลย
อ๋อที่เดินเลย
สี่เดือนแมน
ไม่เป็นไร
คอยมือส่งนักเรียน
สี่เดือน
ความ
ถ้ามันโอนเท่าไหร่มันหลงเท่าไหร่
น้ำนมแม่
มัน
คลอดบ่
มันดีเหรอ
กินนม
คลอดแล้วบ่
มันกินนมผงมัน
คะ
คลอดแล้วบ่
อืมควันเราได้ลุงสี่เดือนแล้ว
นม นมแม่มันหวานดีละมะ
กินนมช่อง
อันนั้นเอาเอาบิ้งน้อยนะคะไปขางไฟเอาค่อยเนี่ย
กินนมสูง
มันกินนมช่อง
ทางทางเตาแก๊สโลด
ฮ้อน ฮ้อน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 
เอาก็นานเอามา
เออ
มันยัง
เอาลืมบอก
ไปดูนะ
สี่ข้างเลยพี่
ไปที่เลยไปที่เลย ไปที่เลย
ฮะ
เวลาเห็นอันนั้นพัด เป็นหึงยังไปว่าเราไม่ไปมันเลยเฮ้ยลูกดีว่าเราใบสองเครื่องมันไปรับลูกน้อยเลย
น้องจะเหอะ
อืม
ที่เรามาเป๋
นั่นน่ะเอออยู่แป้นน่ะ
ซื้อมีเป็นเลย
แป้นอยู่เนาะ เอาตัวต้อนน้อยน่ะไปขางไฟ
เออไปที่เลย
ไปหับจังโมงหับไปหับไปเรียนน่ะ
เอ๊ะ
ขาลุง
ไปหับเขาไปจังโมง
อ๋อใบสองเครื่องก็ไปแล้วไปฮอดพุ่นก็ใบสามพอดีถ้าพ่อเลิกเรียนแล้วก็เฮาจะผลโต
อืม เขาเล่นเขาเล่นนั่นเลยเรื่องพิเศษหน่อย
เรียนเอ่อเป็นเดือนปา
เล่นพิเศษเพื่อเหรอ
พยานมาท่าน
เรียนภาษาอังกฤษ
พยานมาท่านกับบ่ขึ้นก็ได้ตัวตัวพี่นะ
นะเอออ่ะมาละ
อืม
ไปน้ำขาวนี่ก็ได้
มันชอบ
ค่อยเลย
อืม
เพราะว่าขอยย่านว่า
มันละยันยันฟ้าวน่ะนะมันว่าผู้ดอก
ย่านขึ้นย่านลงเพื่อใช้เวลา
อืมแม่น
พอกับมนถามไม่เล่นภาษาอังกฤษเขาเราเข้าอุดรเขา
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นละเรียนภาษาอังกฤษกับคณิตเสริมแต่สองวิชาเขาคิดเป็นเดือน
อืม ดีแล้ว ดีแล้วล่ะ
เออฮัลโหล
เดือนละวิเอ่อวิชาละพันแปด
เดี๋ยวละสามสิบ
ทุก
ต่อเดือนน่ะ
มื้อ
มือว่ะ
ต่อเดือน
อืม แสดงว่าห้ามกันไปทุกมือแล้วหลังเลิกเรียนสนามอุดรนะ
มันมันอันนั้นป้ามันละเขาเฮ้อเลอะอยู่มันละเป็นฮะเห็นเห็นมันก็เลยคล้ายๆเดียวละคำแต่ละบทก็มันก็คล้ายๆเดียวเขาเลือกบางเทื่อน่ะวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็เป็น
อาทิตย์อาทิตย์ละมื้อ
สองลุงกับวันเสาร์ ค่อยละละเลอะไปตอนแรกวันศุกร์กับวันเสาร์
อ๋อให้มือสองมืออยู่
จ้าสองมื้ออาทิตย์ละสองมื้อลุงแต่วันที่เนี่ยคือพวกนี้เขาหยุด
ไอ้นั่นเลยไอ้นั่นเลย
เอาเอาเอา
อ่านปลาหองแล้ว
ว้า
ปลาหองแล้ว
ไม่ใช่อุปสรรค
ไม่ใช่อุปสรรค
เปียก
แอนความไม่ใช่อุปสรรค
เสียกันฝน แม่นบอก
ไป
แม่นบอก
ไปแล้วตอนนี้
ไป
ไปที่เลย
สีเห็นยาสั่ง
กระถาทีเฮียนน่ะแล้วก็ตะละวันก็ได้
ปับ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 
แป๊บเดียว
มันได้แต่มันได้แต่คันแปด
พาถึงเลย
แป๊บเดียว
มาของยัง
ได้แต่คันแปดกินอิ่มรถ
ได้แล้วขันแป้เหลือแต่ขันห้าเนี่ยนะก็ไปพ่อ
อืมเวลามันละมั้ง
เอาไปเอาไปจุดไปสิ เอามันมีโกนนะปะไปหนึ่งสอง
ยกปะเดียวเฮ้ย
สามอีสองอีสี่เล่ม
ยกปะเดียวเฮ้ย
ทำไมพี่เอามาอีสี่เล่มก็พอ
เฮ้ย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 
งาม
เออเยอะเยอะ
ฮอน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ฮอนนะ เราก็ตึก
ลมพัดบึ้งบึ้ง
อากาศมันร้อน
มันยังมีหมา ยังว่าเลยลืมเบิ่งแต่เหินแล้วมันทำ